ฮะ นะครับแต่ว่าทางตัว
นะ
Raven Esport ครับจังหวะในการเล่นยึกยักน่าจะเยอะกว่านะคือเขาสามารถเลือกได้ว่าจะถอยหรือจะบวกนะครับแล้วก็ CC ก็แล้วแต่เกมและนี่คือฮีโร่ใหม่โทษ
ทอนนะฮะ นะครับแค่ตังเกินมีทอน
โอ้โหเป็นคนดีนะไม่ชิ่งไม่ชักดาบนะทอนเสมอ
แย่นะครับทอนเสมอเมื่อเธอสนอง
เฮ้ย
โอ้แต่ว่าเกมนี้ผมแอบกังวลนิดนึงนะแต่ว่าภาพจำเกมที่แล้วเนี่ยเฟิร์สวันต้องได้ blue buff เหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นนี่นะครับก็ต้องระวังครับและดูซิปครับ นี่เกมที่แล้วเอา blue เราไป เกมแล้วเอา blue เราไป
ขอคืนหน่อย
แต่ว่าโวขาดมันไม่ต้องใช้
โอ้แต่
blue เลย
ใช่ครับโอ้แต่เอลสุนี่สบายครับผมเจอตัวตีใกล้ครับผมเอลสุก็น่าจะไม่มีความลำบากอะไรมากมายฮะ
เดินยิงเป็น shotgun ครับและดูดับเบิลโอเซ็กที่เล่นเวเลสครับมาพร้อมเฟิร์สวันนี่เอาแล้วรอบนี้
นี่ไงเอามั่งไง เอามั่งไง
ขอบูขอบูรอบนี้ขอบูอ้าวได้บูไปแล้วตามสมหวังครับและใจต้องการ
โอ้ ย โอ้แล้วแกสปินเลยครับผมไปแล้วกันจ้า
แรกๆครับเดินผ่านมาแต่นี่ครับมาหาบูเหมือนกันฮะและลากบูออกมา
อ๋อไปรับ ใช่ครับ เอาละ นั่นแหละทำถูกแล้วครับตรงนี้เหมือนเขานี่คือสปินที่ว่าไม่ใช่ว่าไปทำอะไรไปการบูตัวเองนะ
ได้3 buff แล้วฮะตัวของเฟิร์สวันแน่ๆ
ได้ อันนี้สวยนะต้นเกมถือว่าทำได้ดีครับตรงนี้
ต้นเกมเนี่ยผมไม่กังวลแล้วกังวลกลางถึงท้ายเนี่ยแหละครับกลัวว่าพอยื้อไปแล้วเขามีของกันนี่เราจะเข้าลำบากมากนะครับ
ได้
เฮ้ยเปิดพัดลมครับใจเย็นอยู่ด้านหลัง NTB
เย็นๆสบายๆขอหน่อยฮะอ้าวยังไงครับแล้วนูรุตามมาฮะ
นี่และเฟิร์ส นุยกได้แต่ NTB แต่ damage ครับเขากด sprint หนีไปละ
นะ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูกันฮะว่าจะอย่างไรครับแล้วไดเข้ามาหรือเปล่าครับเวฟดันเข้ามาอย่างนี้ซัมเมอร์มีครึ่งหลอดแต่ว่าอิสราเอลมารอแล้วนะครับจะได้ไหมมองอยู่ครับผม
โอ้น่าจะได้ยากนะครับต้องรอโวขาดเข้ามาและโวขาดที่ถูกตัดไป1 buff นี่ยังไม่เลเวล4เลยนะ
ใช่
การเงินตามเอรันดอร์อยู่เยอะครับแต่จริงๆโวขาดขอแค่จังหวะจับมือแม่นๆครับ
นี่ไง จับมือไหมแล้วมาเลยครับ
นี่ไปครับปัดสะบัดดับเบิลโอเอ็กโดนก่อนบาติคิสหนีออกมาฮะ
ใช่ฮะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูกันฮะ เดี๋ยวมีซีวิเคราะห์ใช่ไหมหรือว่า ยังไงดีบวก
ผมไปวิเคราะห์เมื่อกี้นี่เพลินไปหน่อย
โอเคครับโอเค
ลุ้นนิดนึง
ได้เลยครับผม มาดูกันครับตรงนี้
เอาครับพอแยกย้ายเสร็จปุ๊บนี่เฟิร์สวันครับฟาร์มยาวๆครับเลเวลนำตังนำแน่ๆแต่ว่าจะใช้ทรัพยากรได้คุ้มค่าหรือเปล่าครับ ต้องมาดูกันนะครับใน team fight หรือว่าจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามเขาหลงคือตอนนี้เขายังไม่มีตำแหน่งหลงเลยนะ
ใช่
เขาก็ฟาร์มป่าไปครับไม่ได้ก็ไม่ออกครับยืนอยู่ในป้อมครับกันไปเรื่อยๆเพราะเขารอ late game แน่ๆครับจากโวขาดตัวของมอตอสครับแล้วก็เทรนครับให้มันอึดก่อน
เอาอีกแล้วมินซี่
ไปแล้ว
ได้ปะเนี่ย เรียบ
นี่ไง โผล่ออกมา บูเจ้าเป็นของข้านะครับแต่บูข้าไม่เป็นของเจ้า
โอ้โหเรียกว่าล็อกสุดครับผมแต่โวขาดไม่ได้บูแล้วเดือดร้อนไหมก็มีบ้างนะ
นะครับอ๋อใช่ผมลืมไปว่าโวขาดใช้มานาอยู่
ใช้มานานใช้มานาน เนี่ยฮะปั่นเข้าไปครับโอ้โหแล้วโวขาที่ไม่มีบลูผมว่ามันก็มีความน่ารำคาญประมาณหนึ่งเลยนะ
ใช่นะครับแต่ก็จะไม่เท่ากับตัวที่จะต้อง
ลิดิสใช่ปะ
spam skill อย่างลินดิสอะไรพวกนั้น
จริงจริงจริง
แต่นี่เนี่ยหวังอย่างเดียวว่าเฟิร์สวันจะไม่กระโดดไปหาผีเสื้อผิดตำแหน่งนะฮะ และนี่ครับ เอาดิ
<laughs> เอาดิ
เกมเมื่อกี้ทำอะไรไว้เพื่อนทำอะไรไว้ไก่โกรธแล้วนะ
ไก่จิกเลยไก่จิกเด็กตาย
บนปากบ่อบู
นี่ไปโอ้โหเซเลียบมาไล่เลยครับบอกไปได้แล้วโอ้โหยังอีกโอ้โหสปินด้วยโอ้โหพี่ซี่ดูดิ โอ้โห
นี่กระตุกด้วยให้มัน
พี่ครับ
reset
โอ้โหแล้วจังหวะทีเผลอมาตรงนี้เรสกดตัวแข่งแล้วงานไดมาเดบันคลอมาสวัสดีครับครับผมโอ้โหแต่ถอยไปก่อนฮะ
ไหลออกครับเอาสิ่งก่อสร้างฮะโอ้เลือดน้อยครับคือเวลาจะเข้าต้องแบบว่าเด็ดขาดนะครับไปยืนยื้อนี่เขายิงสวนมาก่อนเจ็บหนักนะฮะ
ใช่ฮะแล้วเรสก็นิ่งพอด้วยครับแล้วก็จ่าย flicker ในจังหวะที่เหมาะสมครับพี่ซี่ครับ
ครับผมโอ้แล้วไปที่มังกรเอามีคนบังไหม
วึบโอ้โหเต็มคอล่อเต็มแข้งครับผม
โอ้โห แม่นะฮะปาดโถเลยฮะ
ปะโท
อัปโถเหรอ
ปะโทแล้วโอ้โหเตะเลยครับผมไปได้แล้วโอ้โห คุณนิสเดนดิวคุณจะมากเกินไปเลยนะ
สมแล้วที่เล่น skin นี้ skin ไก่จิกจิกจริงๆ
ไก่จิกบูตายบูไม่ตายบูโดนอม
จิกจนน่ารำคาญอ่ะเหมือนไก่อ่ะจิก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 อ่ะ
เฮ้ย สปินยังไม่มีนะสปินมีเดี๋ยวผมว่าไปโบคาบอกขอครับพี่ขอบูผมเหรอได้ไหมฮะ
โอ้โห โอ้อยาก
รุ่นพี่
ได้ก็ได้ไปครับเงินนำไปแล้ว500แต่มันก็ไม่ได้มากมายอะไรครับโอ้เหรอซัมเมอร์
เยอะนะ เยอะนะเยอะมากเลยนะครับแต่ว่ามีเดบัลคลอไปแล้วจ้า
มี ulti ครับ ไปแล้วจ้า นะครับใช้ ulti เพื่อหนีครับไม่โดนลุม
ใช่ ข้อดีอย่างมากเออรอนนะมิซี่เนาะ
ครับผม
ใช่ครับโอ้โหแล้วยิงครับโอ้เอาเยอะครับเอาเยอะกับผีเสื้อก่อนนะผม
โอ้ยนี่แหละครับตอนนี้ยิงเข้าได้ยิงไปก่อนนะครับ นะครับหลังๆนี่มอตอสนี่ก็โอ้โหเปิดพัดลมสบายใจเฉิบ
เนี่ยทั้งวันนะ
ใช่ทั้งวันอยู่ครับ โอ้เรสครับก็ดันประชิดติดป้อมซัมเมอร์ก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันนะ
ใช
และเซ่เลสพยายามจะออกมาดึงบูครับของเฟิร์สวัน
ป่วนบ้าง
โอ้ดึงได้ด้วยครับต้องยอมปล่อยไป
ใช่ครับ ดึงได้ครับแล้วป้อมจะแตกครับผมเอสดีจะทันไหมครับไปแล้วครับสปินมาไม่ทันแต่ขอจะเกี่ยวสักตัวครับจะเกี่ยวเซเลสก็ซิปเฮกลงมาจังหวะนี้แล้วหรือจะไม่เอาต่อครับเอซี่ครับ
คนละลงเทมาด้านล่างซะเยอะข้างบนครับ NTD ฟรี
เฮ้ยเกี่ยวแล้วโดนเกี่ยวแต่หลบสวยโอ้โหโอดิฟิสแล้ววัด เพราะว่าเซิร์ชจังหวะดีฮะ
โอ้เกือบไปเรียกว่า solo queue ได้ครับและเดินกลับมาข้างบนครับ
เปิดพัดลมบรับ
นี่ไง ulti เลยจ้า
นายป่านเย็นครับผมลมเย็นเย็น
เงินนำอยู่ 1,000 ครับแต่สถานการณ์ก็ยังไม่น่าไว้วางใจ
ใช่กลางๆนะผมว่ายังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบขนาดนั้นนะ เพราะว่าจานเรสหรือว่าทางตัวเรสนี่แหละครับเล่นชุดใหญ่มาแล้วครับไอเทมนะมูราชิ้นแรกมาเลยครับมิซี่ครับ
ยิงเจาะหนักๆคือไม่ได้กะว่าจะ snipe แรงครับยิงธรรมดานี่แหละ
ขอที่
นะครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็ไม่ได้มีตัวแท้งอะไรด้วยนะครับ
ใช่ครับมูรามันจะเจ็บๆหน่อยฮะไม่หน่อยแต่เยอะเลยแหละ
ดูนะเดินผ่าน โอ้ ดับเบิลโอเซเรียกเพื่อนแล้วครับเฟิร์สวันมา
อยากได้ป้อมนี้แหละ
เมื่อกี้นี่กลัวมากเลยถ้าแตะมือโดนนี่ผมว่าเข้า
ใช่ไหม เข้าแน่ครับผม
นะครับเข้าไปก็ต้องหวังพึ่งอิสราเอลแล้วฮะ
ใช่ใช่
จังหวะที่เขาฮีกลับมา เราก็ต้องเรียกว่าจับนะครับเฟิร์สวันเนี่ยช่วยแล้วก็กลับไปให้ได้
โอ้แล้วเบิร์นก็ได้เรื่อยๆคืออยากได้ป้อมบนมากครับแต่เห็นว่าไปโผล่กลางเยอะครับด้านบนนี่แต่ไม่มีตัวตี
ครับ
tower นะครับ
ใช่ฮะโอ้โหตัวดับเบิลโอตัวเล็กครับ
โอ้เยอะนะ น่ะแวะมารับ wave ครับยังไม่ตัดสินใจจะทำอะไรฮะแต่ว่าดีแล้วที่ไม่รีบนะอย่ารีบเป็นอันขาดนะที่จะเล่นอะไรแบบฝืนๆนะ
ยังคุมเกมตัวเองไปเรื่อยๆฮะ
กระดักรอขากลับจ๋าเอ๋ครับตำรวจเซก็ขอหนึ่งชุดครับไม่เอาให้ตายแต่เอาให้ตกใจ
และโอ้ ตรงนี้โอ้โหเวนอมใส่ครับเกาะรถ
เล่นเยอะเลยนะเล่นเยอะเลยนะดีไม่โดนครับเสียเลือดเจ็บไปอีกครับโอ้ยสไนไปโดนนูนุ
โอ้ย นี่แล้วความเจ็บปวดรวดร้าวเอ้ยทะลุไป
โอ้โหรอดเลยนะสิงคโปร์
นะครับยิงลอดช่องนะ โอ้ เอาแล้ว score kill ยังไม่เกิดขึ้นนะสถานการณ์อึดอัดมาก
ใช่ครับ ซัมเมอร์ก็เนี่ยครับเหมือนโดนล็อกเลนไว้นะซัมเมอร์เนอะขึงไว้ครับผมอยากจะไปทำเลนอื่นเหลือเกินแต่ไปยากครับแต่ป้อมแตกแล้วครับตอนนี้buriram อยากจะได้ tower ครับพี่ซี่ครับ
ครับผม
ได้แล้วตรงกลางครับ
อ้าว tower ที่สำคัญด้วย
สวยอยู่ ใช่ใช่ใช่ เสียกลางก็นะเลนข้างก็มูลค่ากับเลนกลางก็ต่างกันครับอูสอง tower นี่พี่ซี่
และเบิงนี่ก็ไม่ได้เล่นตัว carry ด้วยนะฮะ
ใช่ครับ มาเป็นโวขาดครับผมซึ่งเขาก็เคยโชว์ฟอร์มมาแหละแต่ว่าฮะในเกมนี้มันจะคมพอหรือเปล่าฮะ
ใช่ มันก็ไม่ใช่ทางถนัดของเขา 100%
ใช่ครับแล้วเจออิสราเอลครับ Deep Impact ลงไปเต็มๆครับผมแล้วยังไงฮะจะเลือกจะบวกคนหรือว่าจะตัด buff จะทำยังไงครับโดนเซเลบัตนี่คิดก็ไปกลางวงอย่างนี้ฮะเซเรฟครับผมคิงสกอรี่เข้าไปครับเจ็บปวดรุดร้าว snipe ไปโดนเฟิร์สวันครับเข้าบีเสื้อมาแล้วมีอันติมาครับมาจากเบิงเดวเซเรฟบอกว่ามาลงที่ชั้นฮะความเจ็บปวด first blood 8 นาที
โอ้โหกว่าจะได้ตัวแรกกันนะครับไล่กันถึงป้อม2ป้อมแรกยังไม่แตกด้วยซ้ำ แล้วเมื่อกี้นี่เฟิร์สวันก็เกือบจะซวยนะฮะดีว่าคนดึงความสนใจเป็นดับเบิลโอเซนเอ็กและตัวเอง
ใช่ฮะ เป็นความตั้งใจเนาะ
ก็ไปเก็บสิ่งก่อสร้างหรือว่านะครับเอาสถิตอื่นก่อน
ใช่ครับซึ่งก็ดีแล้วครับที่ตัวอย่างเอเลนดอร์ไม่ตายนะฮะความสำคัญอันดับหนึ่งนะผมตอนนี้
ใช่ครับ คนอื่นนอนไม่เป็นไรครับคนนี้ต้องอยู่ครับ
นึกว่าจะเล่นมุกคนอื่นนั่งลง
นะครับตอนนี้ไม่มีใครนั่งครับนั่งลุ้นแล้วครับ
ไม่มีใครยืนนะ โอ้โห
ฝั่งของ buriram อีสปอร์ตนี่ต้องเล่นให้เป็นที่สุดได้ป้อมกลางนี่คือได้เปรียบมากครับจะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเขาไปไหนตลอดเวลา
ใช่ครับ
และก็จะไม่เห็นด้วยครับว่า
น่าจะแคมป์
buriram อีสปอร์ตเนี่ยอยู่คุ้มไหนครับ
โอ้โหพยายามจะหลบหมัดร้าซะผมแต่ว่าเขาเช็คละเอียดครับผม เปิดแหวนเช็คไล่ออกป่าเลยครับไปฮะ
ครับผมอ้าวขวาครับนี่ฮะยื้อหมาดิฮะอาเธอร์ละอาเธอร์
ตีกันทั้งวันนะ
เนี่ยฮะ
<laughs> ตีทั้งวัน
อยู่เมืองไทยชื่อมอตอสนะครับไปเมืองนอกชื่ออาเธอร์
ดูมีความ international ขึ้นมาทันทีนะเป็นคนแบบอาร์เธอร์
อาเธอร์ นะถ้าเป็นภาษาไทยก็อาเธอแหละ
น่าเธอนั่นแหละ
ที่เป็นอาฉัน
โอ้โหอย่างนี้นี่เอง
เอาครับมาอีกแล้วเซนดิวนี่
ไปแล้วจ้าเนี่ย
บูบัฟของเจ้านะครับ
สัมผัสความเจ็บปวดของฉัน โอ้ซิเพกนะเอา
มาสิ
ขออีกขุบหนึ่ง
ไปเอาไปเล่นที่บ้าน
อร่อย
เปิงบอกอะไรกันครับเนี่ยเราไปทำอะไรเวรกรรมอะไรกับเขาไว้
โอ้จังหวะเล่นดีเผลอครับผมแต่มีหมัดลังๆเข้ามาซัมเมอร์ครับเดมอนคลอออกมาจังหวะนี้ครับเซเรฟครับหนีกันเลยครับโฟร์ชาร์จจังหวะเข้ามาจับมือเอสดิวครับพยายามจะจับไว้ครับมีซัมเมอร์ซีซีลงมาเกี่ยวครับผมพาวเวอร์เซิร์ชไม่โดนคิงสกอรี่จ่ายมาทุกอย่างฮะยังไม่ได้คิวครับอันนี้ควบม้าหนีครับผมโอ้โหถือไปอยู่ในมือกับอาเตาฮะ
นะครับเตาไหนเนี่ย
หลังโบกไง
อ๋อนะครับ
ฝาทับรับอาเตาไง
นะครับผมไม่เคยได้อ่านเท่าไหร่
โอ้โหแต่จูลงไม่มีฮะซาดิสไม่มีเกมนี้
โอ้โหและดูครับ NTB
หมับเข้าไปนะครับโอ้โหลงไปดีฟอิมแพคครับยังไม่มีอะไรครับตรงนี้ ยืนมองๆครับแล้วกดดันเลนกลางครับพี่ซี่ครับ
เดเรสครับยืน2อยู่ครับส่วนตัวของเฟิร์สวันครับเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไฟเลยนะ
15แล้ว 15แล้ว
นะครับ15ของเรียกว่าก็ไม่ได้ขาดนะเพราะว่าฝั่งตรงข้ามเขาก็ฟาร์มตามมาติดๆครับแม้ว่าเขาจะไม่ได้บูแต่เขาได้คีปนะ
เดี๋ยวนะ พี่ซี่
ครับ
นี่มันพักเพื่อเนทไหม
ใช่ฮะ
พักเพื่อเนทครับผม
ฟอร์เรียกว่าโอลิวันครับ
โอ้โห
แต่ดูการยิง
โอ้โห
เนี่ย ปัญหาละ
the one and the only the only
ปัญหาคือยิงไม่ค่อยเข้าเลยครับ
โอ้โหถึกจัดๆครับผม
เขาเอามาเพื่อรับเลยครับเขารู้ดีว่าเอเลนดอร์มันเก่งยังไงเมื่อกี้แปะโดนไม่โดน
ไปฮะตรงนี้ฮะ
เฮ้ย
โอ้โหเซเล็กโดนหมัดเต็มๆครับผมยังไงครับควบม้าไปครับซิปโรหนีแล้วครับได้เซอร์ดักกันไปก็จริงแต่เฟิร์สวันอยู่ข้างหน้าเลยครับกดตัวแข็งได้ถูกจังหวะพอสมควรแต่ไม่รอดออกไปอยู่ดีฮะ
นี่แหละครับปัญหาคือเขาใช้กล้ามเนื้อโถมเข้ามาอย่างเห็นได้ชัดครับโอ้แล้วพอโดนโถมเข้ามานี่
อุ้ย
ไร้ทางต่อต้านครับแล้วเขามาเก็บป้อมเพิ่มเติมเลยครับ
ใช่ครับแล้วซัมเมอร์ครับหาจังหวะต่อครับเดมอนคลอครับห่อสักตัวหนึ่งไหมนี่ครับเป็น NTB ครับเด็กที่ถูกเลือกครับผม
นี่ฮะแล้วเฟิร์สวันครับเอาเอเลสเคิลกลับมาได้ก็คุ้มอยู่ครับ1ระดับโอ้แต่อย่างที่บอกเลยครับคือเฟิร์สวัน เหมือนไม่มีใครกลัวเขาฮะ
ใช่ฮะ
ฟาร์มมาทั้งเกมครับสุดท้ายยิงเขาไม่เข้า
โอ้โหถึกจัด
นะครับและเขาขอยืนนานๆขอเพียงแค่เอลสุนะครับส่องโดนสักเม็ด นะฮะ
อยู่กับเรสเลยนะ
โอ้โหถ้าเลสยิงโดนเฟิร์สวัน1เม็ดนี่บอกเลยว่าบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตถอยหมดครับ
ใช่ครับ ต้องกันให้ตัวของ First One ครับไม่โดน damage ให้มากที่สุดครับผมและตรงนี้ครับเปิดแหวนเช็คครับเจอซัมเมอร์ฮะสเนปเดินมาอยากหา
นี่ฮะ
vision ครับมาแย่งหน่อยแย่งไม่ทันครับได้ Dark Slayer ไปก่อนครับคิงสตอรี่ไปใส่ตรงนี้แต่ว่าเซเรฟวิ่งไปซื้อเวลาที่เยอะครับซัมเมอร์ก็ไปซื้อเหมือนกันแล้วนูรูก็มาชุดใหญ่ครับซื้อเวลาสุดๆเลยแล้วด้านหน้าครับได้เล่นเยอะแล้วซีโปรกิ้งก็มาครับซีซีไปเดินอยู่กับลังๆแล้วกดตัวแข็งได้สวยครับไปเล่นลง skill ได้ไม่ต่อครับแล้วเวเลสโดนหมัดเข้าไปครับเต็มคางเลยครับผม
นี่ครับต้องเป็น2ฝั่งแบบนี้แหละครับเป็นกำแพงยิงให้แต่เห็นไหมว่าเรสยังรอดครับพอเรสยังรอดปุ๊บครับตัวอย่างซัมเมอร์และดับเบิลโอเซ็กต่อให้หนาแค่ไหนครับเอลสุมันยิงแรงโดยปริยายอยู่แล้วคือมันมี damage ต้นที่แรงกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาครับไม่จำเป็นจะต้อง snipe ครับและออกของเจาะเกราะมาตั้งแต่แรกด้วยและดูดาบแรงรองเท้าดาบแดงรองเท้าแดง โอ้โหของก็แดงไม่ยิงแรงได้ไง
โอ้เป็นเรดบิวฮะบิวแดงฮะสีแดงแรง3เท่า
นี่โอ้มาแบบนี้นี่ข้างหน้าก็ยืนยากข้างหลังครับกลายเป็นฝั่งของนะตัวเฟิร์สวันนะฮะ ที่ยิงเขาไม่ค่อยเข้าซะเองครับ
ใช่ครับแล้ว damage เนี่ยไปอยู่กับเขาเยอะมากนะที่เป็น DPS ครับไม่จะบอกว่าคนเดียวเลยดีกว่าฮะ แล้วถ้าทำให้ตัวเฟิร์สวันเล่นลำบากเอลสูบอกขอสักเม็ดหนึ่งฮะ
และตัวไซงอนแมนทอมเนี่ยจริงๆเบิร์นก็เป็นอีกหนึ่ง damage นะเพราะว่าโวขาดมี skill พลังในการ burst damage แรงมาก
โอ้โหแล้ว
นะครับและยังรวมไปถึงแล็กๆด้วย
ครับ ใช่ฮะโอ้แล้วเป็นซี่ดูดิตัวของมาร์ฟลอสยังไม่ถูกใช้แล้วมีเคียวอีกนะคือพร้อมเล่นเต็มที่ฮะ
อ้าว
และพยายามจะทัวร์ลงหา NTB ครับผมรับหน้าที่ในการเปิดทัวร์ครับ NTB นี่ฮะงานผมงานปกติ
โอ้โหกว่าจะได้สักตัวครับต้อง
เลี้ยงมังกร
เซตไปแล้วก็เสียสิ่งใดสิ่งหนึ่ง แลกกับการสังเวยบูชายันฮีโร่ฝั่งตรงข้ามฮะ
ใช่ครับในขณะเดียวกันครับ NCD พยายามจะใช้มังกรตัวนี้ให้คุ้มค่าครับในการไปอมรัวๆครับไปเวฟมันดันครับผม
เก็บ blue buff ครับเนี่ยต้องตั้งโซนให้เฟิร์สวันครับ
เริ่มได้แล้วเริ่มได้แล้วโอ้โห
โอ้โหนูนูก็ห้ามโดนเยอะครับซัมเมอร์ไปสับก่อน
แต่ละเกมนี้แกเด่นจัดเลยนะ
หาช่องได้โอ้ยแล้วเฟิร์สวันไม่ใช่ซัมเมอร์
โอ้โหแล้วนี่ฮะเป็นความเลวร้ายที่ซิปทำได้ครับคือการคุม wave แบบน่าเกลียดในการใช้ตัวมังกรเรกเบเดสเตอร์อย่างนี้ฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับผม
set wave อย่างแข็งแรงฮะมากกว่าที่ตัวอื่นจะทำได้ครับในการได้ Dark Slayer ครับแล้วเกี่ยวเซเรฟไว้ครับ forward charge หนีไปก่อน
ต้องไปการป้อมด้านในครับฝั่งของนะครับไซงอนแฟนทอม เฮ้ย
จริงๆอ่ะวินซี่เนาะปัญหาของการปล่อยซิปเลยครับเอาไอ้หุบช่วยเพื่อนมันก็เรื่องนึงฮะแต่ความเคี่ยวในการเก็บ
ฮะ อ่ะ
Dark นี่ของจริงฮะ
โอ้และการคุม wave creep นั่นแหละครับ คือตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดไซงอนแฟนทอมจะเสี่ยงออกไปคุม wave creep กับเลน Dark เอ้ยเดรกมอนสเตอร์นี่ก็ อาจจะโดนตีบ้านได้เลยนะฮะ
จริงครับผม
แล้วดูฮะนี่ฮะออกไปแล้ว2ครับตอนนี้ต้องดูว่าบุรีรัมย์เต็ดอีสปอร์ตรู้ตัวหรือเปล่าครับ
ฮะ
และถ้าเกิดว่าเบิงโผล่นะครับเขาโถมแน่ๆอาจจะไม่โถม 100% แต่ต้องทำอะไรสักอย่างครับ
ใช่เบิงจะโผล่มาได้ไง โผล่ละ น่าจะรอตัวหน้าปะเนี่ยรอ Dark 20 วิไง เขารอแบบนี้ฮะ
แต่ดูครับอิตาเลียนดิวเดินมาตรง
เอาไปอมอีกโอ้ยอยากจะกลืนเธอไปทั้งตัวไม่ให้มีกลิ่นครับผมโอ้ยนะครับยังไงต่อขากลับครับเบิงฮะจะโดนบวกโดนอะไรหรือเปล่าครับผมจังหวะล็อกหลบนะครับขอสักหน่อยเดี๋ยวเดมอนคลอหนีได้ไม่เป็นไรไถ่ก็
เฮ้ย
มาเต็มที่เฮ้ยซีซีเยอะไป
โอ้ยเด้งไม่หยุดเลยครับ
โอ้โห
แล้วไม่มีตัวของเอเลนไซเคิลด้วย
ยังจะอมอีกไหมจะอมอีกไหมอมอีกโอ้โหแล้วซีโปรไปเลยโอ้โหจอด
ไปไกลๆครับอยู่ไกลๆ
โอ้ โอ้โอ้
เฮ้ยเราจะเห็นมังกรเราจะเห็นมังกร2 ตัวเหรอ
double มังกร วินซี่ จริงวะเนี่ย
เฮ้ยบ้าน่ะ
Double Dragon โอ้ถ้าเป็น3ตัวก็จะเป็นอะไรนะบลูไอสามหัว
เอ้ยโหรวมกันเป็น ultimate นะครับ Blue Eye Dragon Blue Eye White Dragon
เอา โอ้โห Blue Eye White Dragon ก็มาจังหวะนี้แล้วด้านหน้าครับมังกรน่าจะทำอย่างไร นะครับตีก็ไปกันที่อิมแพกนะด้านหน้าครับโอ้ยสดิวเป็นลมเลยครับจังหวะนี้เอเลสเซคันกดมาแล้วเรียบร้อยดับเบิลเซเครับพยายามจะไปปั่นจังหวะไฟอยู่แต่ว่าได้มังกร2ตัวก็มาหรือเปล่านะไม่เกิดแต่มาแบบต่อเนื่อง
โอ้ ป้อมบนป้อมบน
ป้อมบนไปนะครับคีบเข้านะเวฟเข้าด้านหน้าไฟทำไงนูโดนไล่อยู่ไปเก็บเฟิร์สวันได้จริงนะครับแต่ว่าด้านหน้านะครับป้อมไถเข้ามาข้างในแล้วเรียบร้อยป้อมกำลังจะแตกด้านบนป้อมระเบิดแน่นอนเอลสูไม่น่าเวฟทันได้ป้อมไปเฉยแบบไม่ต้องเอามือเข้าไปแตะคุณผู้ชม
ป้อมระเบิด สวย แต่เมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดว่านะครับดูไฟดีๆเนี่ยนะครับเหมือนเฟิร์สวันมี2ทางเลือกคือมาช่วยเพื่อนกลับไปตีสิ่งก่อสร้างเลยแต่เลือกที่จะมาช่วยเพื่อนแทนครับ
โอ้ป่วนจัดเลยฮะ
โอ้ นะครับถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เฟิร์สวันไม่มาช่วยเพื่อนไล่เพื่อนยื้อไปเรื่อยๆเขาอาจจะตีถึงป้อมด้านในและจบได้เลยนะเพราะเวลาที่คลิปตีบ้านนานมากจนตีป้อมแตกอ่ะ
โอ้โห โอ้โหนี่สินะเด็กหนุ่มที่ถูกมังกรเลือกนะ
โอ้โห
ดากอนสเลเยอร์
นั่นแหละฮะโอ้ Dragon Slayer ไม่ว่าเขามีคนเลี้ยงมังกร How to Train Your Dragon ภาค2ด้วย
โอ้โห
ภาคแรกจบไปภาค2มา2ตัว
เอาเลยครับยังไงอยู่ตอนนี้ครับเดี๋ยวมันคอเกมยังไม่จบนะนำไปเล่นไปฮะต้องรักษาโมเมนตัมของเกมให้ได้นะไฟเมื่อกี้ก็ถือว่าเสียด้านของการเสียคิวไปเหมือนกันฮะบุรีรัมย์
ใช่ครับ เขาก็โถมใส่ได้อยู่เหมือนกันนะ
ใช่ใช่
นะครับก็อย่างที่เห็นคือพลังกล้ามเนื้อเขาแข็งแกร่งมาก
โอ้ยแล้วตรงนี้ฮะป้อมด้านนู้นเขาก็ดันเนียนเหมือนกันนะครับมีซัมเมอร์ไปรับ wave แล้วก็ไปเห็นซัมเมอร์โผล่ครับบวกทันทีครับผม Deep Impact ลงมาครับดิสดิวเด้งไปลูกชิ้นของจริงเลยครับ save ชีวิตได้สวยเหมือนกัน
โอ้ถ้าไม่มีซิปนี่อาจจะไปทั้งแก๊งแล้วครับเพราะดูความถี่ของหลอดเลือดหนามากและซีซีกระตุกเยอะสุดๆและบุกมาแล้วครับไม่รอไม่อะไรแล้วครับ
ใช่ฮะ เอาละ ทำท่า เอาไง พอก่อน
มาไหม นะรอก่อน ใจเย็นๆ
ชิมน้ำกระเจี๊ยบได้ไหมมีคนซื้อมาฝากผมไหม
ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนี้เนี่ยผมก็ลุ้นทุกวินาทีครับสกอร์เราตามเยอะนะฮะแต่ว่าเงินเรานำแต่ว่าตอนนี้
โอ้ ตึงเหลือเกิน
50,000 ไม่มีผลเฮ้ย
เฮ้ย ทัวร์มา <laughs> NTB นักเปิดทัวร์โอ้แล้วจังหวะนี้ครับมีเบิร์นเข้ามาเฮ้ยนี่มันทางผ่านของฉันนะครับโอ้โหดาบเบซิ่งหมดพอดีแล้วด้านหน้าเรดโดนเก็บอย่างไว้เอลสูโดนเก็บไม่ดีแน่ๆ
เฮ้ย
NTB หาจังหวะล้วงเฟิร์สวันแต่เหมือนว่าจะล้วงได้ไม่สุดเท่าไหร่ครับแล้วด้านหน้าครับถอยรุกมาเฟิร์สวันได้เก็บเบิร์นไปเอเลสเซคันกดกันมาเต็มๆครับสำหรับทางตัวของไซนอนแฟนทอมด้านหน้าได้คุมไฟอยู่ตรงนี้มีจำนวนที่เยอะกว่า
สวย
NTB ตายต่อไปเซเรฟเหลือคนสุดท้ายเรดพยายามจะมาช่วยแต่ว่าตัดสินใจที่จะถอยลงไปแล้วนี่เป็นจังหวะบวกของช้างตัวบุรีรัมย์หรือไม่
สักร้านไหนวะเหนียวจริงๆ
โอ้โห ไปแล้วซิมรอไปนะครับชอเฟอร์ครับผมโอ้โหคนขับรถ
โอ้ย มาส่งคลิป
ส่งคลิปไถเข้ามานะครับเวฟติดเข้ามาอย่างไวครับผมเอาหุบไม่หุบไม่รู้แจกเกราะเข้าไปก่อนกับป้อมตรงกลางกันแล้วจะแตกตอนนี้อีก30วิ NTB เซเดฟยังไม่มีท่าทีในการกดเกิดมาแต่อย่างใดเพราะไม่มีให้กดไงล่ะนะครับด้านหน้าครับเบิงโดนแยมเข้ามาเบิงเป็นลมกับมีเกราะเกิดขึ้นมาใหม่เกิดได้ก็ตายเป็นลงมาอีกหนึ่งหมัดเข้าไปเรียบร้อยมีเวฟครีมเข้ามานี่จะปิดได้หรือเปล่าเหลือแต่เรดกำลังลักแรกเข้ามาไม่ได้เสียหมัดลงมาแต่ลักแรกทน
ไป
damage แบบนี้ไม่ไหวแล้วเหลือแต่เรดเท่านั้นเรดยืนหนึ่งแต่คนอื่นนั่งลงแล้วเวฟครีมเข้ามาจังหวะนี้จะยื้อได้หรือเปล่าเรดดูท่าจะยากตีบ้านอย่างเดียวดับเบิลเอ็กตายไม่เป็นไรนะเรียบร้อยกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอีสปอร์ตเข้ารอบต่อไป
โอ้ เข้าสู่ semi-final ไปเจอกับ